ซาร่า คาซิงกินี ร่ำไห้ขอโอกาสให้ตัวเองและสามี ชีวิตครอบครัวที่กำลังไปได้สวยสำหรับสาวซาร่า คาซิงกินี แต่กลับต้องเจอมรสุมลูกใหญ่อีกครั้งเมื่อสามีชาวต่างชาติเดริยังถูกจับกุมตัวในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex3D จะต้องพับแผนงานแต่งงานไปก่อน ล่าสุดค่ะสาวซาร่าได้ออกมาไลฟ์สดในอินสตาแกรมส่วนตัว โดยช่วงหนึ่งซาร่าได้เผยความรู้สึกจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เมื่อพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น โดยบอกว่าณตอนนี้สถานการณ์มันอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็อยากให้ทุกคนให้เวลาให้โอกาส เหมือนตัวซาร่าก็ให้โอกาสให้เวลาตัวเองแล้วก็เขาด้วย ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงแล้วกันค่ะ ให้โอกาสกันด้วยนะคะทุกคน ซาร่าเชื่อว่าคนบนโลกนี้ไม่เคยมีใคร ไม่มีอะไรดี 100%หรือไม่ดี 100%ทุกคนมีผิดและมีถูกค่ะ อีกทั้งเธอยังพูดต่อทั้งน้ำตาอีกว่า เอาเถอะอะไรก็ผ่านไปได้นะคะ ดราม่าทั้งหลายฮึบฮึบไว้สำหรับคนที่ยังรักและเอ็นดูไม่หวั่นไหวในตัวแม่ ฝาก support หน้าที่การงานแม่ด้วยค่ะ